สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมนะคะ ตึกกว7/1นะคะ ที่เป็นหอผู้ป่วยประคับประคองกันนะคะ นี่อยู่ชั้น 7 นะคะ ของตึกกัลยานะคะ แล้วก็จะไปดูกันนะคะว่าตึกประคับประคองของเรานะคะทำอะไรยังไงบ้างนะคะ มีผู้ป่วยแบบไหนนะคะ แล้วก็ มีห้องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราดูแลผู้ป่วยของเรายังไงกันบ้างนะคะ ไปชมกันค่ะ มาด้านหน้านะคะของตึกประคับประคองนะคะ ด้านนอกนี้นะคะก็จะมีที่นั่งนะคะ มุมให้ญาตินั่งนะคะ แล้วก็จะมีด้านในด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้กับอีกวอร์ดหนึ่งนะ ก็จะมีที่พักนะคะ ของญาตินะคะ ให้มานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ เป็นมุมข้างนอกนะคะ ที่แบบดูสวยงามน่านั่งมากๆเลยนะคะ ก็จริงๆก็จะมีอีก หอผู้ป่วยอีกอันนึงด้วยนะคะ ที่เป็นการให้เลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคเลือดนะคะ เราก็จะไปเข้าไปดูกันนะคะว่าหอผู้ป่วยของเรานะคะ ดูแลคนไข้แบบไหนไปดูกันค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์พยาบาลใช่ไหมคะ ข้างในนี้นะคะ ก็จริงๆอ่ะเพิ่งเห็นนะคะ ตอนที่อยู่วอร์ดเนี่ยก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า พอจะลงนะคะ เพิ่งได้เห็นนะคะว่าในห้องนี้นะคะ มีห้องพระพุทธรูปอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือคนไข้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามานั่งสวดมนต์ไหว้พระได้นะคะ แต่ว่าในบางที่เนี่ยเราก็จะมีศาสนาอื่นๆด้วยนะคะ แต่ว่าคนไข้ส่วนใหญ่ของเรานะคะ แทบจะ 99% เลยนะคะ เป็นพุทธเนาะ ก็สามารถที่จะเข้ามานั่งไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิได้นะคะ หรือเข้ามากราบพระเฉยๆก็ได้นะคะ ตรงเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นห้อง พักญาตินะคะ ก็จะเป็นห้องพักญาตินะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ บางที ญาติก็สามารถที่จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจรับประทานอาหารได้นะคะ แล้วก็เป็นห้องนี้นะคะ ห้องให้คำปรึกษานั่นเองนะคะ หอผู้ป่วยประคับประคองของเรานะคะ หรือแม้แต่ <coughs> หออื่นๆนะคะ ก็จะมีห้องนี้อยู่นะคะ ก็จะเป็นห้องที่เราเรียกว่าสำหรับให้ทำ Family Meeting นะคะ ก็จะมีมุมประมาณนี้นะคะ หากมีการรักษาอะไรบางอย่างนะคะที่จะ ต้องเป็นการตัดสินใจ sharing decision making ร่วมกันนะคะเราก็จะเข้ามาที่ห้องนี้นะคะเพื่อที่จะพูดคุยนะคะเกี่ยวกับ goal of care นะคะหรือว่าเป้าหมายในการรักษากับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะพยายามถามคนไข้เป็นหลักนะคะแต่ว่าในบางจังหวะหรือบางสถานการณ์หรือบางช่วงเวลาเนี่ยคนไข้อาจจะไม่สามารถที่จะให้การตัดสินใจได้นะคะเราก็เลยจะต้องมีการ decision making แบบ sharing decision making กับครอบครัวนะคะแล้วก็ใช้ห้องนี้นะคะในการพูดคุยนะคะ ซึ่งในนี้นะคะนอกจากเป็นหอผู้ป่วยประคับประคองนะคะเราก็จะมี ห้องที่เป็นnursing home นะคะซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 เตียงนะคะซึ่งก็จะเป็นคุณพยาบาลประคับประคองของเรานะคะแต่ว่าจะแยกส่วนกันเนาะเป็นคล้ายๆเอกชน <laughs> เป็นคล้ายๆเอกชนนะคะ อันนี้เป็นคุณพยาบาลรอรับรอทำอะไรกันอยู่นะคะ <laughs> รอทำอะไรโอ้ดิฉันเพิ่งเสร็จรอทำอะไรกันอยู่นะคะคุณพยาบาลพี่อิ๋วคนสวย
เบสบานค่ะ
เอาเบสบาร์นะคะเดี๋ยวเราจะมี withdraw ใช่ไหม
ใช่
withdraw EP พิว
งานเยอะค่ะวันนี้
<laughs> เห็นไหมคะงานเยอะแค่ไหนก็ยังหน้าตาสดใสนะคะทำงานด้วยใจนะคะ <laughs> ซึ่งหอผู้ป่วยประคับประคองของเรานะคะนอกจากจะมีทั้งห้องรวมแล้วก็ห้องเดี่ยวนะคะห้องรวมของเราเนี่ยก็จะมีประมาณ ไม่ใช่ประมาณมีอยู่5เตียงด้วยกันนะคะซึ่ง5เตียงนี้นะคะจะต้องเป็นญาติเฝ้าเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสิทธิข้าราชการเนี่ยก็จะไม่เสียเงินเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสิทธิ์อื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีค่าส่วนต่างเพิ่มเติมนะคะส่วนในห้องที่เป็น VIP นะคะก็จะมี VIP เดี่ยวเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ7ห้องนะคะ 7-8 ห้องนะคะก็ จะ เป็นห้องที่กว้างๆญาติสามารถเฝ้าได้กี่คนก็ได้นะคะได้24ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าเราจะมีโซฟามากกว่า1โซฟานะคะเพื่อที่จะให้ญาตินะคะสามารถเฝ้าได้มากกว่า 2-3 คนหรือมากกว่านั้นก็ได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหอผู้ป่วยประคับประคองของเรานะคะแล้วก็จะมีห้องพักแพทย์นะคะแล้วก็เป็นห้องนอนแพทย์แล้วก็ห้องพักแพทย์ที่อยู่ด้านในนะคะซึ่ง ข้อบ่งชี้นะคะในการที่มีหอประคับประคองนี้ขึ้นมานะคะก็คือเป็น ก่อตั้งนะคะแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกับจริงๆอ่ะผู้ก่อตั้งก็คือเป็นคุณแม่อาจารย์คุณแม่ของเรานะคะก็คืออาจารย์ศรีเวียงนะคะแล้วก็ร่วมกับหลายๆภาคส่วนนะคะก็ทำให้มีหอประคับประคองนี้ขึ้นมานะคะซึ่งจุดประสงค์นะคะก็มีประมาณสัก3จุดประสงค์นะคะอันแรกเลยก็จะทำการ withdraw นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้เห็นกันนะคะ withdraw และ support นะคะไม่ว่าจะเป็น เครื่องช่วยหายใจนะคะ ยากระตุ้นความดันต่างๆนะคะ hemodialysis เหล่านี้เนาะเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่ากว่าจะมาถึงกระบวนการนี้นะคะ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ อันที่2นะคะก็คือการทำ home care นะคะ อันที่3นะคะก็คือการจัดการอาการรบกวนต่างๆนะคะ ซึ่งบางครั้งแล้วเนี่ยถ้าเป็นวอร์ดอื่นๆ ที่เป็นหอเป็นวอร์ดอื่นๆ แล้วมีผู้ป่วยประคับประคองของเราที่ หมดการรักษาของ ใน primary นะคะหรือว่าแผนกนั้นๆแล้วนะคะ แต่ว่ามันโรคมันไปต่อไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังมีอาการต่างๆ ที่เราจะต้อง จัดการเนาะที่คนไข้ของเราจะต้องได้รับการจัดการนะคะแล้วก็จะมาพักที่หอประคับประคองของเรานะคะ แล้วก็ อันที่4นะคะที่3ใช่ไหมอันที่4นะคะเรียกว่า respite care นะคะหรือว่า คนไข้ของเราบางส่วนนะคะ ก็จะมี caregiver เขาเรียกว่า caregiver ที่แบบอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ ก็สามารถที่จะมาฝาก มาแบบให้เราดูแลได้นะคะ แล้วก็เรานอกจากที่เราจะดูแลครอบผู้ป่วยแล้วนะคะ เราก็จะต้องดูแลครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีเกณฑ์ในแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ ก็มาฝากกันไว้นะคะ โรงพยาบาลใดนะคะ ที่อยากจะมีหอผู้ป่วยประคับประคองที่สวยงามอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาดูงานเยี่ยมชมพวกเราได้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ยังโรงพยาบาลของทุกคนได้นะคะ เราก็จะทำให้สามารถดูแลผู้ป่วยประคับประคองนะคะ รวมถึงครอบครัวค่ะได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ก็สามารถที่จะแชร์นะคะ กดติดตามกันได้ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ